หนุ่งหนิงบอกว่าใส่ชุดสีอะไรนะครับ
วัยเนี้ยควรปลงได้แล้วไหมล่ะ
ฉันก็อยากมีความรัก ฉันผิดเหรอ
ลูกหลานไม่ดูแลเหรอ ถึงได้มาทำตัวไร้สาระแบบเนี้ย
ฉันยังไม่ได้หลอกอะไรเลยนะ อย่ามาพูดเกินจริงไปหน่อยเลย
เขาก็คงอยากได้คนคุยสักคนแหละ เข้าใจเจตนาเขานะ แต่วิธีการไม่ได้ว่ะ
ผู้ชายหนุ่มๆสมัยนี้ หาดียากจังเลยเว้ย
สวัสดีครับหนุ่งหนิง ผมถึงแล้วนะครับ ครับ อยู่ในร้านแล้วครับ ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว ลายเขียวครับ เข้ามาแล้วเหรอครับ เห็นผมไหมครับ ผมยกมืออยู่ หนุ่งหนิงบอกว่า ใส่ชุดสีอะไรนะครับ
ใส่ชุดสีเนื้อลายดอกสีแดงค่ะ เห็นนุงหนิงหรือยังคะ
ครับ ทางนี้ครับ
สวัสดีค่ะไอซ์นุงหนิงเอง รอนานไหมคะ
นี่หนุ่งหนิงเหรอครับ
ใช่ค่ะ นุงหนิงเอง
ดีแค่ไหนแล้วที่เขาไม่แจ้งตำรวจจับแกข้อหาหลอกลวงน่ะ
เขาหาว่ารูปฉันไม่ตรงปกอ่ะ ไม่ตรงอ่ะ ไม่ตรงตรงไหน
แต่แกแต่งซะไม่เหลือเขาปัจจุบันเลยนะ
แต่เมื่อก่อนหน้าฉันก็เหมือนในรูปนั้นเลยนะ ฉันไม่ได้หลอกลวงอะไรเลย รูปจริง คนจริง แค่แต่งนิดหน่อยเอง
วัยเนี้ยควรปลงได้แล้วไหมล่ะ
ฉันก็อยากมีความรัก ฉันผิดเหรอ ฉันไม่ได้อยากโสดจนแก่ตายแบบแกนะ
แล้วทำไมแกไม่หาคนวัยเดียวกันล่ะพวกหนุ่มๆอ่ะไม่มีใครมาชอบคนที่แก่กว่าหรอก
แกเนี่ยไม่ทันโลกเลย สมัยนี้เข้าไปถึงไหนแล้ว เทคโนโลยีก็มี ไม่ใช้เป็นประโยชน์
ฉันก็เอาไว้ใช้ที่เหมาะสมกับฉันเอาไว้ดูบทสวดมนต์หรือปฏิทินวันพระฉันน่ะหันหน้าเข้าวัดส่วนแกน่ะหันหน้าเข้าแอป แล้วแต่งรูปซะเวอร์ถ้าออกประกาศหาคนหายนะไม่มีใครตามแกเจอหรอก
ตกลงน้องหนุ่งหนิงเป็นป้าแก่ๆเหรอ ตลกว่ะ
เฮ้ยขำอะไรมันไม่ตลกนะเว้ยฉันนี่ช็อกไปเลยพอเจอตัวจริงอ่ะ
ตลกดิก็พี่โดนคนแก่หลอกไม่ขำได้ไง
แล้วคือเขาแต่งรูปเก่งมากเลยนะนับถือเลยอ่ะ
แล้วพี่ทำไงอ่ะหนีมาเลยเหรอ
ฉันก็อยากทำแบบนั้นนะแต่กลัวเขาเสียใจ ก็เลยบอกกับเขาไปตรงๆไม่คิดว่าอายุจะห่างขนาดนี้ก็พูดพูดไปแหละเขาก็เข้าใจ
เป็นฉันนะจะด่าให้ด้วยแก่แล้วที่จะมาทำอะไรแบบนี้อีก
เขาก็คงอยากได้คนคุยสักคนแหละเข้าใจเจตนาเขานะแต่วิธีการไม่ได้ว่ะ
ถูกเขาหลอกมายังจะมาเห็นใจเขาอีก
เขาก็แก่แล้วน่าจะเด็กกว่าแม่เราไม่กี่ปีเองมั้งเคารพให้เกียรติเขาหน่อย
คนนี้เองเหรอ หนุ่งหนิงวิงวับอะ
ก็นี่แหละ เอาจริง ฉันว่าตอนสาวๆป้าแกเขาอาจจะสวยก็ได้นะ ดูมีเค้าโครงอยู่
ในเฟซเขาก็ดูมีเงินนะพี่ ดูเหมือนเจ๊คนนึงเลยอะ
ฉันไม่ได้สนใจเรื่องนั้นหรอก แต่คิดว่าน่าจะใช่แหละ ดูจากหน้าตาผิวพรรณก็ดูเป็นผู้ดีนะ
ดูเหมือนจะเล่นโซเชียลเก่งซะด้วย ชอบตามหาความรักในโลกออนไลน์
อย่าไปสนใจเลย เขาแก่แล้ว ปล่อยเขาไปเถอะ
แก่แล้วยังมาทำตัวตลกอีก นี่ป้า ลูกหลานไม่ดูแลเหรอ ถึงได้มาทำตัวไร้สาระแบบเนี้ย
ฉันไม่มีลูกจ้าบอกแล้วว่ายังโสด
ก็ว่าแล้วไม่มีใครห้าม ถึงได้ออกมาหลอกลวงชาวบ้านเขาแบบเนี้ย
ฉันยังไม่ได้หลอกอะไรเลยนะอย่ามาพูดเกินจริงไปหน่อยเลย
แหม ใครกันแน่ที่เกินจริง บอกตัวเองก่อนไหม แต่งรูปอย่างกับคนละคน ถึงว่าล่ะ ถามอายุแล้วไม่บอก บอกให้มาเจอเองเจอเอง ที่แท้ก็แก่ใกล้จะลงโลงแล้วนี่หว่า
โอ้โห พ่อเทพบุตรแหมดูตัวเองบ้างเถอะไอ้กุ้ย แหมแต่งซะหล่อล่ำก้าวเป็นมัดมัดบึกบึกบึกโอ้โหตัวจริงนี่ ไอ้พวกดมกาวใต้สะพานลอย
มึงใจป้า ถ้าไม่เห็นว่าแก่นะต่อยคว่ำไปแล้ว
หล่อตายล่ะหน้าก็กากปากก็กุ้ย ทำไมจะทำไม
ฉันไม่ทำป้าหรอก เพราะแบบป้าไม่นานก็ไปนอนใช้เครื่องช่วยหายใจที่โรงพยาบาลละ
เตียงข้างๆฉันก็คงเป็นแกนั่นแหละ
<laughs> ฉันไม่รีบไปเหมือนป้าหรอก ไม่เถียงด้วยแล้วเสียเวลา
ผู้ชายหนุ่มๆสมัยนี้หาดียากจังเลยเว้ย
ว่าแล้วเชียวว่าร้านเนี้ยต้องเป็นของพี่ ผมเห็นพี่ลงเฟซบ่อยๆอ่ะ
ใช่จ้ะร้านของพี่เอง
แปลกจัง คนสวยๆแบบพี่ไม่น่าโสดมาจนถึงวันนี้ได้
ปากหวานจังเลยฟิลนั่นแหละน่ารักแบบนี้ไม่เคยมีแฟนได้ยังไง
ใครว่าผมไม่เคยมีแล้วครับ ใครๆก็อยากมีความรักเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันติดตรงที่ว่ายังไม่เจอคนที่ใช่อะครับ
ใช่จ้ะพี่เองก็ตามหามาตลอดแต่ยังไม่เจอสักที
อ้าวเหรอครับ ผมคิดว่าที่เราคุยกันอยู่เนี่ย ผมคือคนที่ใช่ของพี่แล้ว งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เอ้ามาแป๊บเดียวเองจะกลับแล้วเหรอไปงั้นพี่ไปส่งดีกว่า ไปจ้ะ
งั้นเดี๋ยวผมโทรหานะ
จ้าบ๊ายบาย
แล้วคนเมื่อกี้เป็นใครมาจากไหนล่ะยังดูเด็กอยู่เลยนะ
แกจะอยากรู้ไปทำไมฉันจะคุยกับใครแกก็ไม่เคยเห็นดีเห็นงามด้วยอยู่แล้วนี่
ก็แกไปหลอกเขาระวังเถอะจะโดนเขาหลอกกลับคิดเหรอว่าจะทันพวกหลงๆมันน่ะ
ฉันหลอกใครก่อนก็แค่แต่งรูปไม่ได้หลอกใครสักหน่อย อีกอย่างเขาเห็นตัวจริงฉันแล้วเขาก็รับได้ว่าฉันเป็นแบบนี้
ดูแปลกๆนะแกระวังไว้หน่อยก็ดี
ฟิลเขาไม่เหมือนคนอื่นไม่มีอะไรให้ต้องระวังนี่
เพราะไม่เหมือนคนอื่นไงถึงต้องระวังคนอื่นวิ่งหนีแต่คนเนี้ยวิ่งเข้าหา แน่ใจเหรอว่าเขาเข้ามาโดยไม่หวังอะไร ไม่ใช่แกให้อะไรเข้าไปแล้วเหรอ
ฉันจะให้อะไรล่ะแกอย่ามาทำเป็นรู้ดีเลย
ช่วงเนี้ยออกไปช็อปทุกวันเลยนะ
ธรรมดาทีพี่ยังออกไปเดทกับสาวแทบทุกวัน
ไหนบอกว่าช่วงนี้ไม่มีงานเลยเอาเงินที่ไหนมาซื้อของเยอะแยะ
ไม่มีเข้ามาเลยใช่ว่าจะไม่มีนะพี่ ฉันก็มีฝีมือนะงานก็เข้ามาเรื่อยๆแหละ
ได้มาก็เก็บบ้างไม่ใช่ไปเปย์สาวเลี้ยงหญิงหมด
โถพี่ฉันคนมีแฟนนะไม่ได้โสดแบบพี่ได้เงินมาก็ต้องเลี้ยงเขาบ้างเนี่ยเย็นเนี้ยว่าจะพาปุ้ยไปกินข้าวอาจจะกลับดึกหน่อยนะ
เออไปแค่ขับดีๆล่ะแกชอบขับซิ่ง
ก็รถมันแรงอ่ะจะให้คนอื่นมาแซงได้ไงล่ะ
30,000ใช่ไหมจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าผมไม่ได้พี่หน่องเนี่ยพี่ชายผมต้องแย่แน่ๆ
เอาไว้วันไหนพี่จะไปเยี่ยมพี่ชายของฟิลบ้างนะ
ได้เลยครับแต่คงต้องรอให้เขาผ่าตัดก่อนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างยังไงช่วงนี้ผมคงไม่ค่อยมีเวลาคุยกับพี่นะครับ เพราะว่าต้องดูแลพี่ชายก่อน
ไม่เป็นไรเลยจ้าดูแลพี่ชายของฟิลก่อนนะฟิลเองก็ต้องขับรถระวังด้วยเดี๋ยวขับซิ่งแบบพี่ชายล่ะ
ผมขับระวังอยู่แล้วครับจะดูแลตัวเองไม่ให้เป็นอะไรเลย เพราะผมอยากอยู่ดูแลพี่เป็นนานๆเลยต้องดูแลตัวเองไว้ก่อนใช่ไหมล่ะครับ
เรานี่ปากหวานนะ หยอดตลอดพูดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
พูดจริงสิถ้าผมโกหกนะขอให้รถชนตายเลย
บ้าอย่าพูดอะไรแบบนั้นสิมันไม่ดี
ผมไม่กลัวหรอกเพราะผมพูดความจริงอยู่แล้ว
ไอ้ฟิล ฉันว่าแล้วเชียวว่าแกต้องไปหลอกเขามา
อะไรพี่ ให้เอาไป AirDrop ส่งรูป แล้วนี่แอบไปดูอะไรเนี่ย
ฉันเห็นแชทเขาเด้งมาจำได้ว่าเป็นพี่เขาฉันเข้าไปอ่านมาแล้วนะนี่แกไปหลอกเอาเงินเขาเหรอแถมสร้างเรื่องแช่งฉันด้วยว่าเข้าโรงพยาบาล
พี่อย่ามายุ่งได้ปะ
แกไม่กลัวเขาจับได้เหรอไปหลอกเขาแบบนั้นน่ะแล้วเขารู้หรือเปล่าว่าแกน้องฉัน
เขาไม่รู้ แล้วฉันจะไปบอกเขาทำไม
ไอ้ฟิล นี่แกหลอกเอาเงินเขาไม่สงสารเขาบ้างเหรอเขาแก่แบบนี้แล้วยังไปทำของเขาอีก
คนแก่ที่ชอบแต่งรูปหลอกคนอื่นแบบนั้น ต้องสงสารด้วยเหรอ
มันคนละเรื่องกันไอ้ฟิลเอาเงินไปคืนเขาซะอย่าให้เป็นเวรกรรมต่อกันเลย
คืนก็โง่สิ พี่อย่ามายุ่งเถอะทำไม เสียดายเหรอที่ตอนนั้นไม่ได้หลอกเองอ่ะ ก็ช่วยไม่ได้
ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นและไม่คิดว่าแกจะเป็นด้วยอย่าเป็นคนโลภจนไปทำร้ายคนอื่นสิ
พูดมากว่ะ ไปหาปุ้ยดีกว่า จ้าปุ้ย จะถึงรถแล้วเนี่ย ได้สิ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะ เจอกัน โอเคจ้า งั้นแค่นี้นะ
ฟิลหายไปเลยอ่ะ ฉันติดต่อไปก็ไม่ติดต่อกลับ
ฉันบอกแล้วไงว่าเด็กพวกนั้นน่ะมันจะมาหลอกแก
คงไม่หรอกมั้ง เห็นเขาว่าพี่ชายเขาเข้าโรงพยาบาล คงยุ่งๆแหละ
แน่ใจเหรอ มีอะไรมากกว่านั้นไหม ไม่ใช่แกให้เงินมันแล้วมันหนีไปแล้วนะ
ป๊าไม่ใช่ซะหน่อย ฮะ ฟิลเป็นน้องชายของคุณเองเหรอ
ครับ และที่ผมมาในวันนี้ เพื่อจะเอาเงินมาคืนพี่ครับ
ไหนแกบอกว่าพี่ชายเขาเข้าโรงพยาบาลไง
ฟิลมันโกหกพี่เพื่อหลอกเอาเงินพี่อะครับตอนนี้เป็นฟิลเองต่างหากที่อยู่โรงพยาบาล ขอโทษด้วยจริงๆครับกับสิ่งที่น้องผมทำ ถ้าผมรู้เรื่องนี้แต่แรกจะไม่ให้มันเกิดขึ้น
ฟิลมันคงไม่ได้คิดจริงจังกับฉันสินะ
ฟิลมีแฟนอยู่แล้วครับที่มันเป็นแบบเนี้ยคงเพราะไปหลอกพี่ไว้ ผมไม่อยากให้เป็นเวรกรรมต่อกัน เลยเอาเงินมาคืนพี่ครับ
ขอบคุณมากนะ ฟิลมันเคยบอกฉันว่าถ้ามันโกหกขอให้โดนรถชนตาย ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆ
เขายังไม่ตายไม่ใช่เหรอ แต่ก็ยังดีนะที่พี่ชายเขาอะเอาเงินมาคืนแก ทีเนี้ยเข็ดสักทีนะไอ้เรื่องหาคู่อะ
ฉันว่าฉันปลงแล้วล่ะ ฉันหันหน้าเข้าวัดกับแกดีกว่า
ปล่อยวางบ้างเถอะไอ้เรื่องพวกเนี้ย
ฉันนึกว่าแกจะไม่ฟื้นมาซะแล้ว
พี่เอาเงินไปคืนมาเหรอ แล้วเขาว่าไง จะเอาเรื่องฉันไหม
เขารู้ว่าแกเป็นแบบเนี้ย เขาก็ไม่เอาเรื่องเอาความหรอก
มันคงเป็นเพราะว่าฉันไปทำกรรมกับเขาไว้ ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้ แล้วนี่แฟนก็ดันมาทิ้งไปซะอีก ฉันเป็นขนาดเนี้ย มันยังไม่มาเยี่ยมฉันเลย
เป็นไงล่ะ ฉันเตือนแล้ว รับกรรมแบบ double ไปเลยไหมล่ะ ทีเนี้ยก็อย่าไปหลอกใครเขาอีกนะ
ครับพี่
แล้วก็จำไว้เป็นบทเรียนรู้ไหม
รู้แล้วนะเข็ดแล้ว
สมควรแหละ
โอ๊ย